โอเค สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ไม่ต้องแปลกใจ วันนี้เมียเปิดคลิปพร้อมกับโค้ก เมียจะมาทำอะไร สงสัยไหม ไม่ต้องสงสัย เมียจะมาทำการทดลองอะไรบางอย่าง คือ เมียจะเอาโค้กมาสระผม ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับผม ไม่รู้จะได้โกนหัวหรือเปล่านะ
ไม่รู้จะได้โกนหัวหรือเปล่านะ
ก็คือจะลองเอามาสระผมดูว่าผมอาจจะเป็นยังไง เนี่ยเห็นมันยุ่งๆอยู่เนี่ย นี่คือผมจริงๆ ไม่ได้เซ็ตไม่ได้ดัดไม่ได้อะไร คือสภาพผมจริงๆเลย ก็ลองดูว่าน้ำโค้ก จะทำให้ผมเหมียวเป็นยังไง ติดตามกันเลย มาทุกคน ถึงเวลาที่เราทุกคนรอคอย กับการทดลองครั้งนี้ เอาโค้กสระผม มาดูกัน ว่าจะได้โกนหัวหรือเปล่า เลย มาทุกคนเปิดเลย ซ่า จะไป
เงยหน้าเงยขึ้น
โอ้แบบเย็น
ผมข้างบนอ่ะก็เงยหน้าขึ้นอีกนิดนึง อืม
โอ้โหหอมโค้กมาก
เอามือขยี้ขยี้เดี๋ยวเขาเทโอเค อือหือ เราจะเทหมดขวดไหม
พอแล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากันทุกคน เหนียวมากเลยทุกคน เป็นไงทุกคน ไม่ใช้ตัวแสดงแทน แสดงเองด้วย ผลลัพธ์จะออกเป็นยังไง ไปลุ้นกันเลยนะทุกคน โอเคทุกคนหลังจากคลุกเคล้าเส้นผม เข้ากับน้ำโค้กดีแล้ว ได้เวลาไปล้างกันเลย แล้วดูว่าผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นยังไง
A few moments later.
โอเคทุกคน ตอนนี้เหมียวก็ล้าง น้ำเปล่าเรียบร้อยแล้วนะ หอมโค้กมากเลยผม เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนผมแห้ง เดี๋ยวไปเป่าผมก่อน
โอเค
นี่ทุกคน เป็นยังไง ก่อนสระมันจะฟูๆนะสระเสร็จแล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นนุ่มๆ แล้วก็หอมโค้ก แล้วผมมันก็มีน้ำหนักขึ้น ย้ำนะทุกคนว่ามันเป็นการทดลอง ที่เมียวอยากรู้เมียวก็เลยลอง แต่ว่า ก็ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้เลย ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่อง MB Style ของเหมียวด้วย คลิปหน้าเหมียวจะทำอะไร อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะจ๊ะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆที่เหมียวทำให้ทุกคนได้ดู สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนจ้า